Sorry in advance that I messed up your plans. I'm
พี่แจงนะคะ มาทำตาเปิดตาด้านบนนะคะคือพอเราอายุมากขึ้นเนาะมันก็จะหนังตาก็จะตกมานิดนึง ก็อยากจะพูดง่ายๆเสริมโงเ่เฮงด้วย เพราะว่าคุณหมอบอกว่าเวลาหนังตาตกมันก็จะดึงทั้งส่วนใบหน้าของเราแล้วก็หน้าผากมันตก ก็อยากทำให้มันดูดีขึ้น
If you wanna climb a mountaintop, top, you got to be. She could never say I'm sorry. You could never tell me you're sorry, girl.
สวัสดีค่ะ ชื่อพี่แจงนะคะ ได้มาทำตาบนนะคะ เพราะว่าตาตกได้ประมาณ 3 เดือน ก็ตาบนทำไปแล้วก็มันทำให้เรามีความเชื่อมั่นมากขึ้น ทำให้ตาเราโตขึ้น มันมีตาสองชั้น ไปไหนก็เหมือนตากลมตุ๊กตาค่ะ ไปไหนใครก็ทักว่าตาสวยนะ ตาโตนะค่ะทำให้เรามีความมั่นใจมากขึ้นกว่าเดิมเยอะ ตอนนั้นตาเราจะมีหนังตาตกมา เวลาไปไหน เวลาถ่ายรูปอะไรเงี้ย มันจะดูเหมือนเราง่วงนอนอ่ะ เหมือนคนง่วงนอน เหมือนตาเศร้าๆอะไรเงี้ยค่ะ มันก็ทำให้เราดูบุคลิกภาพก็จะเสียไป แต่เมื่อทำแล้วมันตาโตมากขึ้น มันก็มีความรู้สึกว่ามีความมั่นใจมากขึ้นกว่าเดิม สวยขึ้น ดูอายุอ่อนขึ้นกว่าวัยค่ะ ความประทับใจคลินิกคือเริ่มตั้งแต่การ service การบริการ ต้อนรับดีมากเราดูแลดีมากเหมือนเรามาบ้านเราเองมีความคุ้นเคยกับ staff ที่นี่ทุกคนค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคุณหมอก็ใจดี ฝีมือการเย็บดีมาก ไม่เจ็บเลยนะครับมาทำแล้วไม่รู้สึกว่ามันเจ็บอันนี้กลัวมาก เป็นคนที่กลัวความเจ็บ แต่มาทำที่นี่แล้วมันไม่เจ็บเลย ยาแก้ปวดกินแค่ครั้งเดียว กลับไปบ้านก็ไม่ได้ทานอีกเลยนะคะ เป็นครั้งแรกในชีวิตที่ว่ามาหาหมอแล้วอยากกลับมาอีก อยากมาทำอีกอะไรเงี้ยค่ะ ตอนนี้ถ้าใครที่อยากจะมาทำให้ตัวเองดูดี มีบุคลิกภาพที่ดี ไม่ว่าทุกด้านของร่างกายเนี่ย อยากจะเชิญชวนนะคะ มาที่นี่นะคะ ที่คุณหมอชัชแจ๋วนะคะ รับรองมาแล้วก็จะติดใจแล้วจะกลับมาอีกค่ะ ซึ่งตอนนี้ก็ได้พาเพื่อนๆมาเป็นกลุ่มใหญ่เลยค่ะ มาใช้บริการคุณหมอชัชแจ๋วค่ะ ขอบคุณมากค่ะ